โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมในการ OPK นะฮะและนี่ก็คือสภาพรถผมที่ผ่านมา1วันเมื่อวานมาอัดแล้วแต่ไฟเสีย แล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้อยู่กับคุณบอสนะครับอยู่กับใครเอ่ย
คุณเทียนครับผม
โอ้โหใช่แล้วครับผม
ผมจะมาเป็นพิธีกรแทนคุณบอสเองเพราะเขาดีดเกินไป
<laughs> วันนี้คุณกะแบบว่าจะติดด่านสงกรานต์ไหมฮะ
ไม่
อ้าวเฮ้ยได้ไงวะอย่างนี้ไม่รวมอุดมการณ์นะเนี่ย
เพราะต้องไปเรียกคุณบอสมาก่อนนะครับเพราะเขาดีดเกินไป
<laughs> ได้ครับแล้วตอนนี้คุณบอสอยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว โอเคครับผมเฉลยให้เขาอยู่บ้านนาเดียครับเพราะฉะนั้นเราจะไปบ้านนาเดียกันนะฮะ
ด้วยอะไรวะ
<laughs> ไปกันเลยดีกว่า คุณจะตามผมทันเปล่า
ทำไมไม่อยู่บ้านตัวเองวะจะได้บุกบ้านเขาเลย
อะไรนะ
ทำไมไม่อยู่บ้านตัวเองวะจะได้ไปบุกสักหน่อย
ไม่ครับเขารีบเขาไป
นี่
survey ทางก่อนละ
โอ้อะไรวะ
นำไหมหรือว่าจะให้ข้านำ ได้ตามทันเปล่า
ไม่เอาวะ
เย้แน่นอนว่ะเฮ้ย ไปครับเมื่อกี้พวกผมก็เติมน้ำมันกันนะฮะ แล้วผมก็แอบขับรถคุณเทียนเล่นนิดหน่อย โคตรชอบอ่ะท่านผู้ชม Exciter ไปครับ Let's go แม่รีบลากรอบนิดนึงนะครับเพราะว่าขับเกียร์สูงรอบต่ำประหยัดน้ำมัน <laughs> Let's go โอเค30 โลนี่รับได้รับได้ บืนบืน โอ้โหด้านหน้าเปียกกันยับเลยนะฮะ สาวโดนนะฮะจังหวะนี้ เอ้ย ผมรอด <laughs> เขาไม่ได้เวงเรานะครับเขาเวงสาว โอ้โหแต่ด้านหน้านี่ดิ ด้านหน้าไม่น่ารอดแล้วนะครับ มาดูกันนะครับพวกผมจะรอดกันหรือเปล่าอ้าวมาจับทางมารอแล้ว โอ้โห เรียบร้อยนะครับผมโดนแล้ว เมื่อกี้โดนสาดเหรอ <laughs> นี่ไงชัดเจน
เคราะห์กรรมเต็มเต็ม
ไอ้เหี้ยครีมออกมาเป็นน้ำ
นี่เหรอ
<laughs> เออ ไอ้เหี้ยตอนแรกกูนึกว่าเขาจะสาดกูไงกูก็เอ้ยผ่อนรอแล้วผ่อนรอแล้ว
เขาก็สาดมึงแหละแต่มาโดนกู
<laughs> เอ้ยจบแล้วจบแล้วเอ้ยทำไมผมยังรู้สึกแบบว่าโอ้สบายสบายจัง
กูนำไหมกูนำไหม ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
<laughs> ทำไมตอนกูอยู่กับไอ้บอสมันไม่เป็นงี้วะ
ไอ้บอลมารับตีนไปให้ละ
แม่งคนนำแม่งโดนตลอด
อันนั้นมันถีบให้เขาสาด
เอาเหรอ
เออ
พักกล้องแปลไปเว้ย ไอ้ Exciter ครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ พวกผมก็ กำลังจะไปใกล้จะถึงบ้านนาเดียแล้วนะฮะ นี่ดูสภาพเพื่อนผม โอ้ด้านหน้ามาเป็นด่านนะฮะ อ๋อเขาล้างรถตัวเอง แม่นึกว่าเขาจะสาดนะครับ แม่สงสัยดวงผมมันไม่ชงกับการโดนสาดนะครับ เฮ้ย เอาบอส นึกว่าจะสาดโอ้ยกนิ้วเฉยๆยกนิ้วเฉยๆโอ้ เราก็เตรียมตัวโดนสาดแล้วนะ แม่ ดวงผมมันไม่มากับการโดนสาดหรือเปล่า เหมือนโชคชะตาไม่ค่อยอยากให้ผมเปียกนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ไฟเขียวพอดีนะครับ ไฟเขียวพอดีเลยอ่ะ <laughs> โอเคเพื่อนผมตามมาอยู่เดี๋ยวตรงไปด้านหน้าเลี้ยวซ้ายพวกผมก็จะถึงบ้านของเพื่อนผมแล้วนะฮะ ปัดท้าย ER6N ว่ะ แต่งอย่างสวยนะครับ นี่ผมจะไม่โดนสาดจริงๆใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้โดนอยู่ดอกนึงนะครับแต่ว่าโดนแค่ขาตรงนี้โดนนิดเดียวนะครับ ผมแบบอุตส่าห์ใส่กางเกงว่ายน้ำมารอเลยนะฮะ ไม่โดนจริงอ่ะ มานะครับดวงคนมันจะไม่โดนมันก็ไม่โดนนะฮะ อ้าวยังไงอ่ะขอรัดไปเลยนะ โอเคเพื่อนผมยังตามมาอยู่นะครับ โอ้รถติดมาก ถ้าขับรถยนต์มานี่ไม่รอดเลยนะครับ เย็นเจี๊ยบเมื่อกี้ไอ้น้ำจากรถคันไหนไม่รู้นะฮะ ละอองน้ำมันมากระทบ เย็นเจี๊ยบ โอ้เป็นไรเนาะ เหมือน เพื่อนจะจอดนะครับ หรืออะไรไม่รู้ผมไม่มั่นใจนะฮะ โอเคเพื่อนผมกำลังซิกแซกตามมานะฮะ ด้านหน้า ตั้งกันเป็นด่านเลยนะครับ มาดูกันผมจะรอดหรือเปล่า อุ้ยเย็นเจี๊ยบโอ้ สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับเอาผมเจอเพื่อนผมแล้ว เดี๋ยว ทีมเดียวกันก็โดนเหรอเฮ้ยใจเย็นนะเพื่อน แม่ โอ้ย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  ทีมเดียวกันทีมเดียวโอ้ โอ้โอ้เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ มานะครับท่านผู้ชม ได้มาขี่รถเลาะ โอ้ โห รถติดจัด รถติดมากเลยนะ มันเพิ่ง4 โมงนะครับตอนนี้ วนไหนก่อนดีเพื่อน ได้ โอ้โห แล้ววันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับเมื่อวานผมมาเว้นโอ้โหแดดไม่แรงขนาดนี้นะท่านผู้ชมผมบอกไว้ก่อน แต่ว่าแดดแบบแทบไม่มีมันเป็นครึ้มๆนะครับ โอ้โหรถติด แทรกไปได้ไหมเนาะ นี่ฮะวันนี้เราพกปืนจิ๋วมานะครับรอเจอด่าน <laughs> เอาเรียบร้อยคนด้านหน้าโดนแล้วนะฮะ โอ้โหเย็นเจี๊ยบ โอ้ย <laughs> โอ้ย เรียบร้อยเย็นเจี๊ยบ แม่ เอ้ย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่อันนี้น้ำอุ่นนะครับ แม่ เดี๋ยวผมจะวนรอบวงเวียนใหญ่ก่อนนะฮะ โอ้โหเย็นเจี๊ยบ โอ้โหติดจัด โอเคเดี๋ยวผมแทรกที่คันนี้ไป วนจากซ้ายมาแล้วกันนะครับ โอ้ย อ้าว เต็มที่ แม่ เพื่อนผมยังรอดได้ไงวะเนี่ย เอ้ยดูจากสภาพก็ไม่รอดเหมือนกันนะ โอ้ย สาด สาดก็ต้องโดนนะฮะ โอ้โห แรงมาก แม่ เมื่อกี้สาดมาแรงมากนะครับ แม่ โหไฟเขียว ติดแบบติดจัดอุ้ย เดี๋ยวได้ไหมเนาะ โอ้ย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  แม่ ติดจริงๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปวนฝั่งขวาด้านหน้านะเพื่อน ด้านหน้านี่แหละ ตามมาเลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเฮ้ย ไม่ดีกว่าไปอีกไปอีก ใช่ไปอีก เมื่อกี้ผมกะจะเลี้ยวซอยเมื่อกี้นะครับแต่ว่า ไม่น่าได้ มันเปลืองเพราะเราลากเกียร์หนึ่งกันยาวๆอ่ะ มันลากเกียร์หนึ่งยาวว่ามันแบบว่ามันกินน้ำมันเยอะนะฮะ แม่เมื่อวานผมหมดน้ำมันไป <laughs> 100 กว่าบาทเลยนะครับ โอ้ไฟแดง ขึ้นได้นะ เป็นไงบ้างครับคุณโดนเป็นไงบ้าง เอาดิ เอ้ยเย็นเจี๊ยบ เอ้า
เฮ้ยเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
ซิ่งเปล่าไปซิ่งเปล่า
ไปซิ่งไปซิ่ง เจอกันเจอกัน เจอเพื่อนนะฮะ ไปไปไปขวาไปเพื่อนขวาเลย เย็นเจี๊ยบ กล้าพูดเลยนะครับว่าเย็นเจี๊ยบ อ้าว โอ้ยโอ้ยยังโดน โอ้ด้านหน้ามาเป็นด่านเลยนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อย อ๋อคันด้านหน้าเขาเติมน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เลยติดเลย โอ้ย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 ระวังเด้อ <laughs> โอ้โห แล้วมาอยู่กลางวงล้อม โอ้ยคิดว่าจะรอดแล้วนะเนี่ย ขอเว้นหน่อยนะฮะ โอ้โห นี่ <laughs> จ่อยิงจ่อยิง <laughs> ไปแล้วเด้อ จ่อยิงนะฮะ โอ้ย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  โห แตกโหดมากเพื่อน โอ้ย มาเป็นกำแพงน้ำ <laughs> โอ้ย ผมกลัว ผมไม่ได้ยิงเพราะว่ากลัวรถมันดับนะฮะผมก็กำคลัตช์อยู่ เอาไปไปไหลไปนะฮะ อุ้ยไม่รอด ไม่รอด
อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่มองให้เรารักใครจริงสักคน
โอ้ย <laughs> นึกว่าล้างรถนะครับอุ้ย <laughs> รวดเร็วเกิน อ้าว โอ้โห รถติด ผมรีบแซงนะครับจะได้ขึ้นมาหาเพื่อน เดี๋ยวตามกันไม่ทันนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ยโอ้ย เนี่ยครับขับรถช่วงสงกรานต์มันก็จะซิกแซกหน่อย ทางก็จะแคบๆหน่อยนะครับ อ้าว ติดนะฮะ โอเคเรามีผู้สอดแนมให้แล้ว โอ้ยเย็นเจี๊ยบ ติดเรียบร้อย เอ้า เฮ้ย เจอกันบ้านเดีย เมื่อกี้เจอเพื่อนนะครับ แม่วนหากันอยู่ <laughs> ที่ไหนได้ขี่มอไซค์วนอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเข้าวงเวียนตรงนี้ก่อน ขอติ๊กหน่อยเด้อ โอ้โห โอ้โหปาดกันอย่างนี้ อุ้ย อุ้ยคิดว่าจะรอดแล้ว โอ้ย น้ำเย็น ผมยังไม่โดน option น้ำเย็นเท่าไหร่นะครับแต่ตรงนี้น่าจะโดน อุ้ยโอ้ยเย็นเจี๊ยบ โอ้ ไม่น่ารอด <laughs> สัตว์ไม่ถึง โห เสียงดุมากนะครับ วนก่อนวนก่อน <laughs> โอ้ย อันนี้รับได้อยู่น้ำไม่เย็นนะครับ โอ้ยเย็นเจี๊ยบ เอา เหมือนเขาได้ยินเสียงผมพูดนะ <laughs> ดอกสองตามมานะฮะ เอาเว้ย แหมอยากเล่นปืนอยู่นะครับแต่ว่าหาจังหวะไม่ได้เลย สุดยอดบักลา เอาเย็นเจี๊ยบ เย็นเลยนะฮะเมื่อกี้ แม่ เฮ้ยมีคนแต่งคอสเพลย์มาด้วยนะครับ ว้า อุ้ย โหด้านหน้านี่มันอะไรแล้วเนี่ย อุ้ย
ผมใบ้ให้เป็นวงที่แรปด้วย
เรียบร้อยนะครับรอดออกมาแล้ว <laughs> จบแล้วหนึ่งวนนะครับ โอ้โห ยังมีตรงนี้อยู่นะครับ <laughs> จ่อยิงหน่อย แม่ อุ้ยความพยายามสูงมากน้อง <laughs> ก็คือกะจะสาดให้ได้นะครับ โอเคเส้นนี้โล่งแล้วนะครับ เอ้ย 5 เกียร์หนึ่งกันยาวๆนะครับ14 โลวินเดี๋ยวจะเชื่อ โหกูว่าคันด้านหน้ากูไม่รอดแน่วะ โอ้ แม่ โอ้โหด้านหน้า มากันเป็นขบวนนะครับ โอ้ยพี่ใหญ่โดนไปแล้ว ว้าย น้ำเย็นมาก